คุณผู้ชมฮะกลับมาผมพาไปดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองหน่อยเพราะว่าช่วงสัปดาห์หน้าต้องจับตากันแหละว่าจะมีการโหวตนายกกันเกิดขึ้นไหมแต่วันนี้คุณผู้ชมทางด้านของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้ลงพื้นที่ที่จังหวัดระยองฮะคุณผู้ชมแล้วก็ไปปราศัยเพราะว่าเดี๋ยวระยองเนี่ยเขาต้องมีการเลือกตั้งซ่อมกันเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ ใช่
วันนี้พี่น้องประชาชนที่จังหวัดระยองไปรอฟังการปราศัยของทางด้านของคุณพิธาเนี่ยเป็นจำนวนมากตอนเช้าบอกฝนตกนะฮะแล้วเนี่ยตอนเย็นเห็นบอกว่าไปที่บริเวณเขาชะเมาแล้วก็มีการบอกเหมือนกันบอกว่าตอนนี้พอไปถึงตลาดคลองถมที่อำเภอแกลงมีชาวบ้านประมาณสัก 2,000 คนไปรอฟังการปราศัยคุณทิมพิธาบอกเสียงแหบเสียงแห้งเลยบอกยังไงก็ตามพรรคก้าวไกลอาจจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านของพี่น้องประชาชนและพูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งพรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำคุณพิธาปราศัยบอกเสียงแหบแห้งใช้เวลาปราศัยประมาณสัก10 นาทีต้องลงเพราะเสียงไม่มีลองฟังคุณพิธาดูหน่อยฮะ
อืม
ก้าวไกล คราวนี้ออกไป 80 90% 100% เลือกตั้งเลยเนาะ มาเลือกตั้งมันทุกการเลือกตั้งซ่อมเจอพิธาแน่นอน เพราะฉะนั้นคราวนี้ พวกคุณแสวงหาให้พวกเขาเป็นการเปลี่ยนแปลงการเมืองใหม่
นี่ฮะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วต้องหยุดฮะเพราะเสียงแหบกลับมาหน่อยเพราะจากที่ระยองคุณพิธาไปวันนี้กรุงเทพมหานครก็มีความวุ่นวายเหมือนกันกลุ่มมวลชนวันนี้ฮะเขามีการจัดคาร์ม็อบกันไปแล้วบอกว่าไปที่พรรคภูมิใจไทยเห็นบอกว่ามีการแสดงเชิงสัญลักษณ์ด้วยนะฮะ บอกว่าเป็นโครงการที่จะไปไล่หนูหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกเอากาวดักหนูเนี่ยไปสาดเลยตรงที่ทำการพรรคภูมิใจไทย
อืม
เท่านั้นยังไม่พอก็เคลื่อนจากพรรคภูมิใจไทยไปแล้วไปที่พรรคเพื่อไทยอีก
ค่ะ
ก็เกิดการชุลมุนเกิดขึ้นเหมือนกันโดยวันนี้แล้วหลังจากนั้นบอกปฏิบัติการบุกไล่หนูท่อหมอเก๊นี่
เผาเสื้ออีกแล้วนะคะด้วยความไม่พอใจที่ผ่านมาก็เป็นแฟนคลับเพื่อไทยมาโดยตลอดและสุดท้ายเพื่อไทยมาทำแบบนี้เหมือนกับทรยศก็มีการกรีดเสื้อกันมีบางช่วงบางตอนคุณผู้ชมหวิดจะวุ่นเพราะว่ามวลชนจะบุกเข้าไปภายในพรรคเพื่อไทยค่ะแต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยดันเอาไว้ได้ด้านนอกเพราะเข้าไม่ได้ไง เป็นพื้นที่แบบหวงห้ามไว้ด้านในนะคะ
นี่ สุดท้ายแล้วก็สงบจบไปแยกย้ายกันไปแล้ว